แสงเอาไปอีกคู่นึงแล้ว เดี๋ยวหนูขอโตกันนะ
เดี๋ยวเยาวาญาติผมเปื่อนเห็นไหม
บ้านบ้านไม่ต้องไปบ้าน
ปั่นบ่จากทางถามทางมาสุดทาง เฮ้ย สจผมเอาเสียโค้คุณ
เลือกเอาเด้อ
ค่ะเอาได้หลายเลย
ใช่ ใช่ครับเพราะว่ากล้องตัวฟิล์มไหนอะไรเปล่าใช่เปล่าใช่
น้ำมาเท่าไหร่ เจงหัวโคราชโคราชน้ำลำเชียงไก่ไอ้หมอ คนเชียงไก่มันเฮาเลยลำเชียงซื้อมันลำเชียงไก่เชียงไก่วนคนในซื้อหนอง มันคัด เกิดของเก่าไป แค่ข้างหน้าเขาบ่อยไปตอนเช้าเช็คแล้วนะรถเข็นรถเราคันเตี้ย มีรถคันนี้ไง รถฟังโต๊ะขาวปุ้ยรถหน่อยปุ้ยรถเก๋งมันจะขั้น ทั้งโต๊ะขาวปุ้ยรถหน่อยมา เอ้าเลี้ยวขึ้นออกบ้านวัดโอ้แค่บ้านวัดเลี้ยวขวาจะหอดบ้านเฮา ออดสามทุ่มยังหอดตอนตอนบอกบอกท่ากันบอกแล้วมันน้ำน้ำขึ้นน้ำก้นแบบบ้านเฮานี่แหละ ผมก็เจ๊งตั้งยี่สิบเก้าสิงหา ยี่สิบเก้าสิงหายี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า เอาเมื่อกี้สาธุก็เพิ่มมา กันเด้อขันแช่เย็นดิเก็บกบแขวแล้วต้องแช่เย็นกันได้หรอกใส่ตู้เย็นไว้ นะครับให้พี่น้องเงินเงินละกองละกองกันมานี่ครับให้หลวงพ่อ มันบ้าโดยธรรมชาติทั้งแล้ว นะครับเขาอยู่กับมันจะเกิดมันภาษาน้ำเกิดมาว่าเนี่ยหรอกเนาะ เขาเกิดก่อนเนี่ยหาที่มันเกิดว่าเนี่ย
ครับก็ ทีมงานนะครับทุกหน่วยงานนะครับมื้อนี้ก็ชาวบ้านหนองแค่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ ทุกคนนะครับทุกคน งาน มาดูแลพี่น้องส่งข่าวให้พี่น้อง ที่ บ่ได้มามื้อนี้ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์นะครับมีคุณคณิตชัยจันทร์ ผู้สื่อข่าวนะครับคุณ นายจำปีจำปา เรียกว่าสื่อทีมงานเออ ที่มา เป็นสักขีพยานเพื่อที่ นำภาพเหล่านี้นะครับ ออกสู่สถานี
พูดเขามาอยู่ทางในเลยเออนั่นละ สิท่านสสอยู่นี่สจสิอยู่ไส มองเดียวสิบ่เปียก
ครับผม
วันวันนี้พร้อมด้วยคณะ รองประธานสภาอบจ อาคมเฉลิมแสนท่านสจตุลธร ขามช่วงพร้อมด้วย ท่านปลัดรักษาการนายกอบตม่วงลาด ได้มาเยี่ยมให้กำลังใจกับพี่น้องชาวบ้านหนองแคตำบลม่วงลาดอำเภอจังหาร ซึ่งเป็นบ้านแรก ที่ได้รับผลกระทบ จากน้ำเหนือไหลมาจากจังหวัดชัยภูมิหนองแค ตำบลม่วงลาดซึ่งบ้านหนองแคนั้นมีความ มีความเป็นอยู่ที่อยู่ ริมแม่น้ำชี ได้ต่อสู้กันมายาวนานกับน้ำท่วม บางปีที่ไม่น้ำท่วมก็อยู่อุดมสมบูรณ์ บางปีน้ำท่วมก็อยู่แบบ ยากลำเดิมเป็นหมู่บ้านที่อยู่ลุ่มต่ำ อยู่อยู่ใต้ พนังลำชีอยู่ใต้ขอบตลิ่งลำชี หลังจากมีการพัฒนาว่าน้ำขึ้นระดับไหน ก็ถมขึ้นมาเป็นเป็นทุกปีทุกปียกระดับบ้านเรือนของตัวเอง วันนี้ก็สูงพอสมควร แต่น้ำ ก็ยังมีปริมาณมากนะครับถึงแม้จะถมสูงขึ้น ยังไม่ท่วมบ้านเรือนที่เป็นอยู่อาศัยแต่ท่วม พื้นที่การเกษตรของพี่น้องชาว ตำบลม่วงลาด อำเภอจังหารส่วนใหญ่ ซึ่งได้ได้สามวันแล้วนะครับเป็นมวลน้ำที่เป็นส่วนหนึ่ง ทราบว่ายังมีมวลน้ำที่เหลืออยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม ที่ผ่านมาฝายวังยาง เขตคลองชัยเนี่ยนะครับ รอดจากฝายวังยางแล้วก็จะมา ลุ่มต่ำมีแวะระหว่างทาง พี่น้องก็ถ้าถ้าพายุไม่เข้ามาอีกผมเชื่อว่า ปริมาณน้ำที่เพียงพออยู่ทุกวันนี้ที่มากพอทุกวันนี้คงกระจายไปตามลำชีและลุ่มน้ำสาขา นะครับออกที่นี้ก็จะไปเจอพี่น้องชาว ตำบลดงสิงห์ต่อตำบลดินดำ ไปถึงเจียงขวัญ นะครับแสนชาติเจียงขวัญ ไปถึงยาวไปถึง นะครับที่พื้นที่ลุ่มต่ำก็ขอท่าน ได้เก็บของขึ้นสู่ที่สูง เรามีหน่วยงานทั้งนี้หน่วยหลายหน่วยงานโดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กรมปกครองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็มีหน่วยทหาร ซึ่งอยู่ในพื้นที่ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอท่าน ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ก็ได้ช่วยกัน นะครับ ท่านขอให้พี่น้องได้มีกำลังใจเข้มแข็งนะครับเราจะสู้อีกไม่นาน หลังจากนั้นก็เป็นภารกิจที่หน่วยงานของรัฐ จะเข้ามาฟื้นฟูความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนแต่ขอแสดงความเสียใจที่เกิดความสูญเสียไม่อยากให้เกิดครับแต่ว่ามันเมื่อเกิดมาแล้วนี่พวกเราที่พี่น้องคนไทยที่ดูรายการอยู่ถ้ามีกำลังความสามารถ นะครับ มีมากมีน้อยยังไงก็ตามเราแสดงน้ำใจ เพื่อช่วยเหลือให้ขวัญและกำลังใจกับพี่น้องประชาชนต่อไปครับ
ใส่ในย่าใส่ใน จักแต่ก็เจ้า บอกกัน
นะครับ ขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับ
ได้มันเป็นเป็นร้อยตัวนะสมัยไอ้สองไม่ทัน สจคม สมัยไอ้สองเป็นกำนัน ข้าก็มันยิ่งหนูพี่ล่ะ บอกพี่พี่ครับ จะได้บอกพี่ดอกพอไปนั่งอยู่ได้ก็ได้เออพอนะ เรื่องของตัวทายอยู่
มอบให้กำลังใจ ข้าวสารอาหารแห้งทั้งหน่วยงานทั้งราชการ พี่น้ององค์กรต่างๆบริษัททางร้านต่างๆนะครับซึ่งเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้นำมาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจสำหรับพี่น้องบ้านน้ำท่วม ไม่เฉพาะที่นี่นะครับคาดว่าอีกสองสามวัน ติดตามลำน้ำชีนี่น้ำคงล้นตลิ่ง นะครับ ทั้งสองฝั่งตลิ่งที่จะสร้างความเดือดร้อนพี่น้องผมในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่ง ปกติแล้วอยู่ลุ่มน้ำชีนะครับอำเภอธวัชบุรีนี่ อยู่อยู่ลำน้ำชีไหลผ่ากลางและจะน้ำท่วม เกือบทุกปี นะครับถ้าฤดูน้ำหลาก ไม่หนีไม่ไม่ไม่พ้นเลยนะครับต้องท่วม แต่พี่น้องที่อยู่ นะครับเคยเคย บอกเจ้าว่าเราอพยพดีไหมบอก เขาเขาบอกเกิดที่นี่ นะครับโตที่นี่ไม่ทราบว่าจะไปไหนห่วงทรัพย์สินห่วงที่ไร่ที่นานะครับนั่นขอให้พี่น้อง มาให้กำลังใจกัน นะครับเริ่มต้นนะครับที่บ้านหนองแค ตำบลม่วงลาดอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ใจแดงไปเลยร่องคนน้ำโอ
แดงครับ
ไม่เชื่อมเลย
พนังมันดินแดงไปเลยแหละครับเทียบดินแดง
ไม่เชื่อม
ลงบัวครับ ไปนี่ไปน้ำตะบังซี่ไปวัดแดงจากวัดวัดตั้งหากครับวัดตั้งหาก
เขาไปในป่านี่เขาไปในดอนวัด
เขานั่งดินแดงมาดีว่าเขานั่งดินแดง
บ่ครับบ่บ่ครับ พนังอีกเส้นหนึ่งครับดินแดงคุณ
ปานนี้ยัง นี่โอ้ปานนี้ยังมีตำซั่วอยู่ตัวนี่
จ้าตำตัวจ้า
โอ้ครับสุดยอดเลยครับ
ขันอยู่กันหน้านะครับ
เขียนเขียนอะไรเขียนอะไร
ครับสองเงียนมือด้วยเงียนมือ ไอ้ฟันเลย
ประมาณเมตรห้าสิบแต่ว่าหมอเขาเจ้าเฮ็ดไม่เสียหน้าเขาหน่อย
บานว่าแตก
เฮ็ดเทียนเป็นไปอยู่กันนะเสียหน้าอยู่
ครับท่านสสขอเก็บภาพวันนี้นะครับ มา มาผู้ใหญ่ ลงมา เออบุญอยู่เว้ย เรื่องออกไปเรื่องออกไปเหรอ
เนี่ยทหารครับ
เรื่องของเสียโอเค
เอานี่นะครับเขาป้องนี่
เขาลงอยู่ไหน
ครับตอนนี้กำลังยามดางอยู่นะครับ <laughs> ลงไปแล้ว
เอาอยู่อยู่ติดกันเหรอไปพัด เอาไว้เนาะ
เจ้าของดางก็ดีจมเพราะเจ้าของดางเนี่ยเนาะ โอ้ยเรียกก็ได้สิว่า
สุดท้ายว่ายังว่าดัง
ครับเข้มแข็งนะครับทหารต้องเข้มแข็งด้วยครับ
วันนั้นท่านก็มานะคะทีมงานของท่านวิทยาใช่ไหมคะ
สบายมาก เรียบร้อย
ดีใจจะมาเที่ยวลำไยดี
ไปเลย เออ ช่วยเต็มที่เลยครับขอบคุณนะครับที่ ขอบคุณมากๆเลยครับที่ส่งมาถึงที่เลยครับ
มันครับมันครับมันมันครับ
มัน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 
จริงเด้อจริง เราก็ลงเรือแล้วลงเรือแล้ว
แต่ว่าผมผม
ลงกันเรื่องเดียว
พ่อพ่อพ่อเพิ่นขอด้วยนะครับพ่อ พ่อเอาเอา พ่อไปเอาของไอ้ลังมาไอ้ไว้ขึ้นเหล้าแน่ให้เพิ่นเอาซ้อยขึ้นเหล้าแน่นั่น
ไปจะเข้าไว้ครับ
โอ้นี่อยู่ถามไปถามไปถามไป
ตัวกระยาเจ้า
สวัสดีครับผมโอเคครับผม
โอ้
เดินมาเลยครับทีนี้ครับผม
มัน
ครับผม นี่แหละถึงใจถึงใจถึงใจ
เยี่ยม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 
เจ้าพวกไอ้พวก
ถึงใจ
ดีตัวว่าว่าตอนนอนเนาะมันมาตอนนอน
ไม่เท่าเฮ็ดบุญอยู่
ไอ้ไปพูดแล้วไอ้ไป
บ้า
มาแต่เรา
ลงมาข้างล่างครับท่าน เอาเอาทางนี้ซะครับ แมนมันได้เลิกแน่ครับ
มีได้
บรรยากาศไทยครับ วันนี้มาที่ไหนครับ
ที่บ้าน เป็นบ้านอดีตผู้ใหญ่บ้าน หมู่ห้า ผู้ใหญ่บุญสมศรีกิเสนา เป็นอดีตผู้นำ และก็ยอมรับ กันน้ำ เป็นด่านหน้าสำหรับน้ำท่วมที่นี่บ้านเปื่อยตาล หมู่สิบหก
รวมรวมปีไหนกับหลังนี่แหละก้อนหมู่
ของพี่น้องชาวตำบลดงสิงห์ วันนี้ มีเป็นจุดที่ที่สามที่ พวกเราในคณะไปมาจุดแรกไปที่ บ้านหนองแค
อ๋อน้องแค
ตำบลม่วงลาด
จังม่วงลาดจังหาร
และมาที่หมู่ห้าอังขาด ทราบจากพี่น้อง แต่นี่มันมีโซเชียลมีไลน์บอกกันว่านะ
ใช่ครับ
น้องน้องแมว
ครับ
น้องแมวคนนั้นน้องแมวขาด ซึ่งก่อนหน้านั้นเด็กผมกับผู้ใหญ่สมได้ออกรถมาทำ ร่องระบายน้ำของเปื่อยตาล แต่ที่นี่เป็นการยกระดับสูง แต่ดูถนนหลายที่ ทหารเข้ามาช่วยต้องขอบคุณ
ครับ
กำลังพลจากมณฑลทหารบกยี่สิบเจ็ด
ครับ
นะครับกำลังทหารมาหมดไม่มีใครอยู่ค่ายแล้ววันนี้
ครับไม่มีครับไม่มี
มาช่วยพี่น้อง
มันมาซอยหลายมือแล้ว
มา
ครับ
เป็นอาทิตย์แล้ว
ช่วยและมาป้องกันก่อน
ครับ ครับ
ป้องกันก่อนล่วงหน้าประกาศเตือนภัย
เอ่อ คือขนข้าวของออกแล้ว
จากพี่น้องประชาชนวันนี้เจอของ
ครับ
ทราบความเดือดร้อนอย่างมาก
ครับ ในส่วนของผมนะครับก็พลตรี วรเชษฐ์ชวนะนรเศรษฐ์นะครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ยี่สิบเจ็ดผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ยี่สิบเจ็ดนะครับสั่งการให้กระผมร้อยเอกบรรพตแดงอาจผู้บังคับกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่เจ็ดพร้อมด้วยนะครับสัตดีนะครับ อำเภอจังหารและก็ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นวันนี้ดีใจมากนะครับที่ได้มาเจอสมาชิกสภาผู้แทนของจังหวัดร้อยเอ็ดลุยด้วยกันครับลุยด้วยกันครับวันนี้ครับ
สู้ไหมครับ
สู้ครับสู้ครับ
สู้ครับ
ส่วนดิฉันนางทองหล่อทักขิไณยผู้ใหญ่บ้านบ้านเปลือยตาลหมู่ที่สิบหกนะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านดรสสฉลาดขามช่วงเป็นอย่างยิ่งนะคะพร้อมกับทีมงานนะคะของท่าน
สตบรรพตร้อยเอกบรรพต
ผบมทบสองเจ็ดนำโดยท่าน
ร้อยเอกบรรพตแดงอาจ
ร้อยโท
ร้อยเอก
ร้อยเอกบรรพต
แดงอาจ
แดงอาจค่ะท่านได้มาช่วย ก่อนที่น้ำจะมาแล้วค่ะมาเตรียมสิ่งของขึ้นสู่ที่สูงในเบื้องต้นแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับ
เมื่อไหร่จะเป็นไปพัดเนาะ ของขึ้นแล้วบอกว่า
เอาของไปเยอะแถวตะเกียบที่หมอรอดแล้วเต็มแล้วไปก็ไปยากโน่นนั่นแหละ พุ่นไปว่าจะไปโป๊คุณวันนี้ลูกก็เลยว่ามัน
ร้านเดียวร้านเดียวร้านเดียว
โอ้แต่ว่า ของแท้เลยครับนี่แหละครับสสฉลาดขามช่วงมาจริงมาจริงทำจริง
ลองโซ่สามลองโซ่สาม
ไม่ปองไดเนาะวันนี้เนาะ เดี๋ยวได้ลูกมาหันหน้าทางนี้ นี่แหละครับจอมยุทธแหละครับนี่จากวัดเซาหลิมมาเองเลย ท่านสสประตูไม่ดีใช่ไหมครับดีครับประตูกันน้ำไม่อยู่ใช่ไหมครับ
ประตูบอกให้ปิดประตูไม่ยอมปิดประตูไม่
ทำ ทำไมไม่ปิดประตูน้ำเข้าได้ไม่ปิดประตู
ยอดผู้สมปิดประตู
ไม่ปิดประตู
ไม่ยอมปิดประตูน้ำเขา ปิดประตูให้น้ำเขาเลยนี่
ปิดประตูปิดประตู
ปิดประตูให้น้ำเขาเลย
ประตูไว้ไว้น้ำเขาเลย
เดือดร้อนป่ะตา
ฮะ
เดือดร้อนครับป่ะครับ
โอ้ยอะไรมันเดือดร้อนตัวน้ำท่วมเนาะ
ย่างเบิดเป็นป่ะครับ
ย่างเบิด
ย่างได้ครับ
ย่างย่างเบิดครับย่างเบิด
โอ้ครับผม
ถ้ามองกินกับบ่มีมองขี่กับบ่มี
ครับ
ตอนนี้ท่านสสดรฉลาดขามช่วงครับขี่เรือสกูตเตอร์นะครับ เยี่ยมชมพี่น้องชาว บ้าน หนองแคตำบลม่วงลาดนะครับ เขตพื้นที่ของท่านสสฉลาดขามช่วงนะครับ สองร้อยเอ็ดเขตสองนะครับ กำลังเดินทางกลับนะครับเยี่ยมพี่น้องประชาชนนะครับชาว บ้านหนองแค ตำบลม่วงลาดอำเภอจังหารเสร็จแล้วนะครับกำลังเดินทางกลับกันนะครับ น้ำดูน้ำดิครับเยอะแยะมากเลยครับ เหมือนกับปี หกสิบ เลยนะครับ อ๋อน้ำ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 
เบาๆขึ้นตัดตรงไว้กับพ่อเขาจะย่านในบ้านที่ข้างเนาะแห้งอย่างนี้เนาะ
โอ้โห
บ่ครับไปตัดตรงนี้หนังบ่ครับไปทางนี้
เขาเจ้าแลนแห้งเขาเจ้าแลนแห้ง เขาเจ้าแลนแห้งเขาเจ้าแลนแห้ง
เรือก็ตัดขึ้นกันไง
ตัดขึ้นไป